ก็ขอกราบสวัสดีชาวไทยชาวไทยทุกคนทุกท่านที่ใช้หัวใจในการสูบฉีดเลือดกันด้วยนะครับผมวันนี้พี่จะพาน้องๆทุกคนนะครับมาชมสวนสวนแบบสวนของพี่นะครับสวนเนี่ยน้องดูหน้าตาสวนพี่ครับเป็นไง กว้างใหญ่ไพศาลไหมล่ะนั่นแหละครับน้องๆสวนนี้นะครับ เป็นสวนหนึ่งร้อยไร่นะครับพี่เป็นคนซื้อเองนะครับตอนนี้เรียกพี่ไม่ได้นะครับเรียกเสี่ยนะครับ เพราะว่าพี่ซื้อเองนะครับด้วยน้ำเงินของพี่นะครับเนี่ยดูรอบๆมีบ่อน้ำมีต้นไม้มีอะไรพรรณนาเลยนะครับสวยนะครับโอเคครับเดี๋ยวนี้พี่จะพาน้องๆไปดูนะครับว่าคลิปนี้มันมีอะไรบ้างแต่พี่ที่พี่คิดไว้นะครับคือแม่งไม่มีหาอะไรเลยนะครับโอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปดูอะไรวีรกรรมแผลงๆอะไรของพี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันสนุกแค่ไหน let's go โอเคตามพี่มา อันนี้คนสวนของพี่เองนะครับหัวขาวไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าโดนแสงเยอะโดนแสงขาวหัวไงขาว <laughs> อันนี้คือบ่อน้ำอมฤตนะครับที่ชาวบ้านใช้ทำมาหากินกันจะตักน้ำขึ้นมากินตามธรรมชาติ แต่พี่ก็ขี้ใส่มาด้วยครับเขาก็กินขี้ไปด้วยผสมไป <laughs> สามารถนอนตากแดดเหมือนไปที่ทะเลได้แล้วแบบนอนชิลๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโชว์ไปอย่างเท่ครับ พี่จะบอกลืมบอกไปครับว่าบ่อเนี้ย พี่ได้ทำการเลี้ยงปลาฉลามไว้ด้วยนะครับที่ในบ่อนี้เลย เป็นลูกรักของพี่พี่สามารถเรียกได้นะครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้พลังอควาแมนพี่ยังไม่มาครับพี่ไม่สามารถเรียกได้ พี่เลี้ยงไว้แต่มันเป็นแบบ baby shark จูจูดูดูดูนะครับเป็นตัวเล็กเลยจิ๋วนึง อันนี้เป็นยาวิเศษนะครับเดี๋ยวพี่จะเรียกเหมือนกันเดี๋ยวมาดูปลาฉลามนะปลาฉลามลูกรักของพี่ดูดิตัวมันจะเท่าไหนแล้วนี่นะครับ อาหาร อาหาร อันนี้อาหารปลานะครับแต่คนสามารถกินได้ น้องๆคิดว่าพี่จะกินไหม คิดว่าพี่กินไหม พี่ไม่กินหรอกครับพี่ให้ปลา <laughs> ใครมันจะบ้ากินอาหารปลาฮะเฮ้ยแต่มันกินได้นะพี่เคยพี่เคยชิมนะอ่ะพี่กินโชว์ พี่กินโชว์หนึ่งอันนะ อืมรสชาติอร่อยขอชิ้น อืม อืมอร่อยอร่อยจริง พี่กินมาหลายเม็ดแล้วมันอร่อยมากอ่ะดูดู ปลาฉลามเริ่มมาแล้วครับพี่เลี้ยงไว้ประมาณสิบตัวได้เอ้ยมากกว่านั้นนะครับระดับเสี่ยต้องเลี้ยงเยอะดู เนี่ยเริ่มผุดแล้ว แงแงมุ้ยมากินแล้วเอ้ย ดูปลาฉลามครับนี่โอ้โห ปลาฉลามของผมเองนะครับปลาฉลามของพี่น้องๆดูเอานี่ไงเต็มเลยปลาฉลาม เอายังไม่หมดเดี๋ยวดูมันจะมาเป็นร้อยครับพี่เลี้ยงไว้ร้อยตัวอ่ะดูยังไงโอ้โหปลาฉลามดู ดูดู ดูนี่ เป็นไง โห นี่ปลาฉลามพี่นะครับไม่ต้องตกใจอันนี้มันยังเป็น baby shark อยู่ เดี๋ยวมันโตมันจะเป็นปลาฉลามที่แท้จริงนะครับเป็น daddy shark นี่เป็นไง มาเร็วลูกรัก วู้ฮู้ แอชโมเลเป็นคาถาเรียกนะครับเรียกปลา ไม่ต้องตกใจมันเป็นภาษาที่มนุษย์ไม่รู้แต่ปลาสามารถรับรู้ได้ เอาเชเชบุเซ ให้ให้อาหารปลาบวกกับปลาฟังเพลงครับปลาจะมีความสุข เอาเชบุเซ เฮ้ยมันเริ่มหนีไปแล้วว่ะ สงสัยปลารำคาญเฮ้ยไม่ใช่มันจะรำคาญได้ไงเสียงเราออกจะนุ่มนวลไพเราะ นี่ครับน้องๆดู มีทั้งปลาฉลามมีทั้งจระเข้มีมีหลายเลยนะครับมีเมกาโลดอนด้วยนะครับเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ก่อนที่มันจะตัวใหญ่ได้นะครับ มันต้องเป็นตัวเล็กๆมาก่อนถูกไหมล่ะใช่ นั่นแหละ โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆ ไปดูจุดต่อไปกันเลยนะครับว่ามันจะสนุกหรือสนาหรือสแหนนอะไรกันนะครับไปดูกันครับ let's go โอเคครับทุกคน ที่ของพี่แห่งนี้นะครับก็มีสิ่งมหัศจรรย์นะครับรู้ว่ามันคืออะไรครับน้องๆดู นี่นะครับ มันคือ มีปลาอยู่ด้านใต้นะครับ ซึ่งมันมหัศจรรย์มากเป็นไงดู นี่ก็พี่ให้อาหารนะครับนี่นะครับน้องๆดูเป็นไงมีปลาหลายตัวนะครับเนี่ยก็กินอยู่กินอยู่เป็นไงเป็นไงโอ้โห ขนาดพื้นขนาดพื้นยังมีปลาครับน้องๆคิดดูเอา ก็งงดิครับมีปลาได้ไงให้อาหาร เออมีปลาหรือไม่ปลาไม่รู้ดูเอานะครับนี่ เห็นไหมเห็นไหม ไงกำลังกินเลยอร่อยเลยมีปลาฉลามสองตัวในนี้นะครับที่เลี้ยงไว้อยู่แหละ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่พาไปดู สิ่งต่อไปที่น่ามหัศจรรย์และน่าตื่นเต้นและน่าตกใจและน่า ขนหัวลุกกันนะครับที่มันแบบไม่เคยมีมาก่อนนะครับ นี่แหละมันอยู่มันอยู่ที่พี่แห่งนี้นะครับ เดินไปก็ระวังนะครับเผื่อมีงูง้านเขี้ยวขอของแข อะไรก็ไม่รู้นะครับก็นั่นแหละ ให้อาหารปลาไปด้วยนะครับนี่ เออนี่ครับก็มีต้นไม้ป่าพนานานะครับที่พี่ได้จ้างลูกกระจอกปลูกไว้นะครับนี่ดูหันไปทางนู้นมีกล้วยมีน้ำมีปลาในนามีข้าวตามคอนเซปต์นะครับ ของเศรษฐกิจ คุณพ่อนะครับพ่อพ่อไหนครับพ่อผมครับไม่มีพ่อที่ไหนนะครับพ่อพ่อผมเองมีคนเดียวไม่มีพ่ออื่น พ่อลงพ่อหลวงไม่มีนะครับเอ้ย ก็คือสิ่งมหัศจรรย์อีกหนึ่งที่นะครับคือไผ่นะครับไผ่ดำไม่ดำนะครับไผ่เขียวว่าดูดูว่ามันมันมหัศจรรย์นะครับน้องๆเข้ามาดูนี่ดูดูนี่ อันนี้เป็นไผ่หักนะครับ ถ้าไผ่ไม่หักมันจะตรงนะครับ แต่นี้ไผ่หักคือ พี่เนี่ย หักมันเองนะครับ เพื่อให้แบบ มันไม่เหมือนใครไงสไตล์พี่อ่ะเออยังไงอ่ะเนี่ยเนี่ยดูดิมันจะไม่เหมือนใครนะครับไผ่มีที่เดียวในโลกเนี่ยไผ่พี่ไผ่พี่นะครับนี่เนี่ย แสดงความเป็นเจ้าของก่อนหน่อยน้องรัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充
จุ๊บด้วยนะครับแฟนผมเองโอเคครับทุกๆคนคลิปนี้ไม่มีอะไรแบบที่พี่พูดจริงนะครับแต่มันก็มีสิ่งมหัศจรรย์อะไรหลายๆอย่างที่พี่พูดมานะครับ มันก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงนะพี่ไม่ได้โม้ดูตรงเลยพี่ไม่ได้โม้ตั้งแต่ที่น้องดูมาพี่ไม่ได้โม้สักคำนะครับ แต่พี่โม้ไปแปดสิบแปดสิบกว่าคำเฮ้ยโอเคครับน้องๆคลิปของพี่ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับใครที่ไม่ชอบ ดูต่อครับไม่ต้องไม่ชอบก็ต้องชอบ <laughs> หยอกครับหยอกไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับไม่เป็นไรพี่พี่ทำด้วยใจไงทำด้วยความสนุกและความบันเทิงนะครับโอเคครับน้องๆก่อนจากกันวันนี้ พี่ขอ สิบไลค์พอชิวๆไว้เป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็สับตะไคร้เท่าไหร่ก็ได้ตามสบายตามศรัทธาตั้งนะโมสาธุ ที่เป็นพระนะพี่ขอทานขอนะครับสิบไลค์กี่สับตะไคร้ก็ได้ครับโอเคครับน้องๆ สำหรับคลิปนี้ พี่ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ